แล้ว MacBook Pro ชิป M ห้า ก็ถูกเปิดเผย iFixit ผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เปิดเผยส่วนประกอบภายใน MacBook Pro ชิปล่าสุด และพบว่ามีการปรับปรุงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แต่จุดน่าสนใจอยู่ที่การปรับปรุงที่สำคัญมีเพียง สอง ประการเท่านั้น คือชิปรุ่นใหม่ และ เอส เอส ดี ที่มีความเร็วสูงกว่า ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าการอัปเกรดนี้มีขนาดเล็กแต่มีผลกระทบที่เห็นได้ชัด การเข้าถึงส่วนต่างๆ ภายใน MacBook Pro ชิป M ห้า ยังคงเป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้า ต้องใช้สกรู พี ห้า ในการถอดแผงวงจรหลักออก และการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่ iFixit พบว่าการเข้าถึงแถบดึงแบตเตอรี่ก็ง่ายขึ้นไปบ้าง เนื่องจากไม่จำเป็นต้องถอดแทร็อปแพดออก และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดไปขนาดแบตเตอรี่ของ MacBook Pro ชิป M ห้า มีความจุเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จาก เจ็ดสิบสอง สี่ ดับเบิลยู เอช ในรุ่น เอ็ม สี่ เป็น เจ็ดสิบสอง หก ดับเบิลยู เอช แต่ Apple กล่าวถึงขนาดแบตเตอรี่ในเว็บไซต์ทางการว่าเท่าเดิม ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความแม่นยำในรายละเอียด iFixit ก็ไม่พลาดที่จะให้คะแนนการซ่อมแซมความง่ายไว้ที่ สี่ จาก สิบ คะแนนสำหรับ MacBook Pro ชิป M ห้า นี้ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการปรับปรุงหรือซ่อมแซมคอมพิวเตอร์ของตนเอง แล้วคุณคิดว่าการปรับปรุงนี้มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์ความคิดเห็น เราสนุกกับการอภิปรายความคิดเห็นที่แตกต่างกันและการอภิปรายของคุณอาจช่วยให้ผู้อื่น ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณเช่นกัน